เมื่อช่วงบ่ายวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่เชียงใหม่ซูอควาเรียม ภายในสวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ นายนฤทัตเจริญเศรษฐศิลป์ ประธานกรรมการเชียงใหม่ซูอควาเรียม แถลงจัดกิจกรรม ยี่เป็งบนยอดดอยแห่งเดียวในโลก ภายในอุโมงค์น้ำทะเล ต้อนรับเทศกาลลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน โดยในกิจกรรมดังกล่าวได้มีนักประดาน้ำพานางนพมาศในชุดนางเงือกสาว ดำน้ำนำกระทงที่ทำมาจากขนมปังไปลอยในอุโมงค์ ซึ่งมีกลุ่มฝูงปลาน้อยใหญ่จำนวนมากพากันว่ายมากินกระทงขนมปัง ทั้งนี้จุดที่มีการจัดลอยกระทงในเชียงใหม่ซูอควาเรียม ถือว่าอยู่บนดอยสูงจากระดับน้ำทะเลถึง เก้าร้อยห้าสิบ เมตร
ก็ฝากติดตามนะคะ และกด subscribe นะคะ ช่อง Dailynews Live นะคะ ขีด ที เอช ด้วยนะคะ กดกันเยอะๆนะ